one ลุมพินี โชคปรีชาการันตีร่างทอง พร้อมจัดหนักเผด็จศึกก้องชัย โชคปรีชาพีเคแสนชัย จอมบู๊รุ่นใหญ่ วัย 32 ปีจากพิษณุโลกการันตีความฟิตระดับร่างทอง พร้อมจัดหนักหวังเผด็จศึก ก้องชัยชนายดอนเมือง คู่ชกวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์เพื่อยืดสถิติไร้พ่ายเป็นไฟท์ที่ 4 ให้ได้ โดยทั้งคู่จะสู้กันภายใต้กติกามวยไทย รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ในศึก ONE ลุมพินี 87 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 คู่โชคปรีชา พีเคแสนชัย vs อับดาลา ออนดา โชคปรีชา vs อับดาลา สำหรับโชคปรีชาหวนกลับมาชกมวยอีกครั้งในรอบ 5 ปี โดยมีเป้าหมายสำคัญที่ต้องการจะมอบอนาคตที่สดใสให้กับลูกสาวทั้งสองคน น้องแอลอายุ 10 ขวบ และน้องตังโออายุ 4 ขวบ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีมาแล้ว 3 ไฟต์ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ซึ่งผลงานล่าสุดคือการเบียดเอาชนะเสียงข้างมาก อับดาลาออนดาดคู่ชกจากเลบานอน ที่อายุน้อยกว่าถึง 10 ปีในศึก ONE ลุมพินี 70 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ภารกิจสานต่อไร้พ่ายไฟต์ที่ 4 ของโชคปรีชาจะต้องขึ้น ชกเป็นคู่เอกครั้งแรก พบกับคู่ชกที่อายุน้อยกว่าถึง 10 ปีเป็นไฟต์ที่ 2 ติดต่อกันอย่าง ก้องชัยชนะดอนเมือง มวยซ้ายจากบุรีรัมย์ที่ผลงานล่าสุด เพิ่งคืนฟอร์มเก่งเอาชนะอามีอับดุลมุสลิมอฟ นักชกจากรัสเซียมาได้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี 79 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยไฟต์นี้โชคปรีชาการันตีในสภาพความฟิตเกินร้อยของตนเอง โดยยืนยันชัดเจนว่าวัยที่แตกต่างระหว่างตนและคู่ชกไม่ใช่ปัญหาพร้อมบู๊แหลกแจกอาวุธหนักหวังเผด็จศึกก้องชัยให้ได้เพื่อสานต่อสถิติไร้พ่ายเป็นไฟต์ที่ 4 ซึ่งจะช่วยให้ตนเองก้าวเข้าใกล้ความฝันในการคว้าสัญญานักกีฬา ONE มากยิ่งขึ้น ก้องชัยเป็นมวยซ้ายครบเครื่องครับ ช่วงแรกๆที่มาชกในรายการนี้เขาเป็นมวยเดินบู๊อย่างเดียว แต่หลังๆเขาปรับสไตล์มาเป็นมวยเดินได้ถอย เป็นครับส่วนตัวผมไม่กลัวมวยแบบนี้อยู่แล้ว แต่ไฟต์นี้ผมขอแค่น้องเขาอย่าหนีละกัน ผมอยากชวนให้มายืนแลกเดือดกันให้สมกับคู่เอกของรายการไปเลย แต่ถ้าเกิดน้องเขาจะมาถอยจริงๆ ผมก็จะไล่ให้สุดเหมือนไฟต์ที่ผ่านมาครับ เรื่องอายุที่ห่างกัน 10 ปีผมรับประกันว่าไม่มีปัญหาเลยครับสภาพร่างกายผมตอนนี้ฟิตยิ่งกว่าตอนหนุ่มๆอีกพี่ 3A ไก่ย่าง 5 ดาว ที่อายุ 41 ปีก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ถ้าหัวใจยังได้ร่างกายยังดีต่อให้เจอรุ่นน้องห่างกี่ปีก็สู้ได้ครับ ไฟต์นี้ผมเตรียมอาวุธหนักมาครบทุกลูกครับ ลูกเดินเตะขาต่อยหมัดแบบไม่หยุดจะมีให้เห็นเหมือนเดิมแน่นอน ผมต้องการปิดเกม ให้ได้เท่านั้น เพราะอยากจะลุ้นได้โบนัสไปดูแลครอบครัว และเพื่อทำฟอร์มสู่การคว้าสัญญานักกีฬา ONE ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch.onefc.com Facebook YouTube วันคู่แรก เริ่มเวลา 19:30 น.ส่วนช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่มรับสัญญาณสด 20:30 น.และสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ต เมเจอร์